ตกแรงมากครับ กรุงเทพมหานครนะครับผมกรุงเทพมหานครเนาะ ตอนนี้ตกลงมาอย่างหนัก กรุงเทพมหานครนะครับ ตกหนักมากนะครับ ว้าว ที่บ้านของบ่าวลาวตอนนี้อากาศเริ่มหนาวนะครับแต่ที่ประเทศไทยก็ยัง มีฝนนะครับมีฝนตกหนักเลย ถ่ายจาก หอพักที่ มอไซค์พักเนาะครับเป็น หอพักคนงานเนาะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชม ได้ดูนะครับ ที่กรุงเทพมหานครเนาะ ตอนนี้ยังมีฝนฟ้านะครับที่ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ตรงกันข้ามกับ บ้านของผมนะครับ บ้านของผมจะตอนนี้ก็คือบ่มีฝนแล้วก็คือหนาวแล้ว ตกแรงมากเลยนะครับ ข้างหน้าข้างหน้านู่นน่ะจะเป็น เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ เดอะมอลล์ท่าพระห้างเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ส่วน ทางนู้นก็จะเป็น สถานีรถไฟโพนิมิตรนะครับ ตอนนี้รถไฟวิ่งมาแล้วนะ ถ่ายบรรยากาศให้ ทุกคนได้รับชมนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เขตฝั่งธน